สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงของราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการทำนายดวงในภาพรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้นะคะ ราศีเมษในเดือนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ค่ะ ใครที่เป็นโสดอยู่นะในเดือนนี้อาจจะได้พบคนที่ถูกใจค่ะ มาจากการติดต่อประสานงานนะ การได้ไปพบเจอผู้คนในสังคมนะคะ คุณอาจจะได้ไปพบเจอกับคนที่ถูกใจอ่ะ เขาก็จะถูกใจคุณด้วยนะ แล้วคุณก็จะถูกใจเขาด้วยนะคะ อาจจะเป็นความรักในลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยนะ ต่างฝ่ายต่างเหมือนทำงานประสานกันได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณที่จะมา support ในเรื่องราวต่างๆของชีวิตนะ นอกเหนือจากเรื่องความรักแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะมา support ในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การงานของคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะ มีมุมมอง มีประสบการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากเขาได้ หรือว่าเขาจะสามารถมา support ในเรื่องแนวคิดความคิดให้กับคุณได้นะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาจากอดีตที่ผ่านมานะคะ สถานการณ์ชีวิตที่ไม่ค่อยสู้ดีในเดือนนี้มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ จะมีผู้หญิงนะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องนี้นะ ในเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ปัญหานะคะ ที่ยังแก้ไขไม่ได้ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ ในเดือนนี้ ในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาชีวิต ปัญหาการเงินก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ใครที่ติดต่อธนาคารอยู่เนี่ย เดือนนี้เครดิตผ่านนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยแหละจะผ่านฉลุยนะ อาจจะมีคำแนะนำบางอย่างที่ให้คุณทำตามนะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีก่อนที่จะลงมือทำในสิ่งต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกับตัวเองก็ลงมือทำได้นะ แต่ว่าถ้ามันเป็นสิ่งผิดๆ สิ่งที่มันจะส่งผลกับชีวิตของคุณในอนาคตเนี่ยก็อาจจะปฏิเสธคำแนะนำเหล่านั้นไปก็ได้นะคะ เปิดไพ่จักรวาลนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาเสริมว่าให้เตรียมตัวเปิดรับความรักครั้งใหม่ได้เลยนะคะ ราศีเมษมีเข้ามาแน่ๆนะ แล้วก็ในเดือนนี้คุณจะต้องจัดสมดุลให้ดีนะคะ ระหว่างการลงมือทำแล้วก็จิตใจตัวเองด้วยนะคะ กายพร้อมใจก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำนะ พยายามที่จะแสดงความสามารถของตัวเองให้คนอื่นได้เห็นนะคะ ไพ่พระพิฆเนศก็ขึ้นมาแนะนำนะคะว่าในเดือนนี้คุณจะได้พบกับความสำเร็จนะ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการในเดือนนี้คุณจะได้มาเป็นเจ้าของนะ อะไรคือสิ่งที่คุณปรารถนาคะ ลองตั้งใจทำนะคะ ในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วคุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าตัดสิ่งไม่ดีในเดือนนี้ทิ้งไปนะคะ ชีวิตของคุณก็จะค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เปิดไพ่เกี่ยวกับความรักขึ้นมานะคะ ไพ่นางฟ้าก็แนะนำขึ้นมาว่าในเดือนนี้คุณจะมีความดึงดูดใจนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะ ตัวคุณเองอาจจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะคะ ดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาหาคุณ แล้วก็จะมีความพยายามในเรื่องเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะคะ ความพยายามในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะปรับตัวเข้าหากันก็ได้นะคะ หรือว่าพยายามที่จะทำความรู้จักกันนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะนำทางคุณไปสู่ความหวานชื่นในความรักครั้งใหม่นะคะ หรือว่าถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ความพยายามครั้งนี้นะ ก็จะทำให้ความรักของคุณมั่นคงมากขึ้นนะคะ เปิดไพ่โชคลาภนะคะ ในเดือนนี้โชคลาภของราศีเมษจะมาจากงานค่ะ งานชิ้นสำคัญ งานชิ้นใหญ่นะ อะไรที่มันเป็นไอเดียความสามารถของคุณให้คุณนำเสนอออกมาเลยนะคะ อาจจะเป็นไอเดียเก่าๆก็ได้นะที่มันยังไม่สามารถทำให้สำเร็จได้นะคะ แล้วคุณคิดว่าน่าจะนำเสนอไอเดียเหล่านี้ให้คุณนำเสนอออกมาเลยนะ มันอาจจะนำทางคุณไปสู่การงานที่มั่นคงมากขึ้น แล้วก็นำพาเงินทอง นำพาชื่อเสียงมาให้คุณนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย โชคลาภของคุณในเดือนนี้มาจากความรักด้วยนะ คุณอาจจะได้พบเจอคู่ที่ดีนะคะ คู่ที่ส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับการเงินให้กับคุณนะคะ เลขนำโชคของคุณในเดือนนี้นะคะ มีเลข หก หก แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ค่ะ ในเดือนนี้ก็ขอจบคำทำนายของราศีเมษไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ